น้องดวงดีไปขี่กับพ่อเฮ็ดอีกแล้ว
ไหนไหนก็ได้แลนมาทั้งปีมือ
ดวงดีไปขี่กับพ่อเฮ็ดอีกแล้วพี่น้องเฮาผู้ใดอยากได้ควายขายหมดบ่พ่ออยู่เนี่ย
ขายมันได้ราคา
ขายมาได้ได้ราคาเนาะ เอาว่าเป็นโตที่ผมทายอยู่มือนั่นบ่ มือวานนี่แหม่
บ่บ่เจ้าบ่เคยมาไทย
เอาแม่นี่แม่แม่เขางงๆงามๆครับ นี่แม่
เจ้าไทยอยู่ไส
อยู่ทางพุ่นครับ
เลี้ยงอยู่หั่น
ครับ เป็นบ่
เจ้าบ่เห็นคนมันบ่
ว่าเห็นคน
ลามไว้น่ะ
ครับ
เจ้าเข้าไปในซอยแล้ว
แม่นครับ เอาว่าพ่อจับมันอีแม่นางไหมเบิ่งจักตัวได้พ่อ โอ้ยไปแล้วเนาะบัดดิ <laughs> นี่แต่ควายตัวงามๆครับพี่น้องเขาโอ้ยได้บ่เนาะบัดเลย
นะคำไปดีไปนะมันในบ้านเนี่ยกัน
มองได้พ่อ
ที่เฝ้านี่เลยละมันหัวสังกะสี
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปร้านนั่นผมไปสั่งอันแค่เพิ่นก่อน
เออแผงไปยี่สุกเนี่ย
ครับครับครับ
ไปสั่นยังมา
ครับผม โอ้ยสุดยอดเลยงามแฮง เอ้ยขอกควายงามเด้อพี่น้องเด้อสุดยอดที่หลีพุ่นล่ะ เออ คักคักคักไป มือนั้นผมพอควาย ขอกนี่ยุคกลางทงเนี่ยผมลงไปเมื่อวานเมื่อก่อนนั่น พอดีผมมีธุระมาเสียนนี่ผมก็เลยมาพ่อ พ่อเจ้าของเพิ่นเลยกำลังจวงอยู่พอดีสวัสดีครับคุณพ่อ
สวัสดีครับ
พ่อหยังครับ
พอลิศครับ
พ่อฤทธิ์
บ้านทุ่ม
บ้านทุ่มตำบลบ้านทุ่มอำเภอเมืองขอนแก่น ผมลักท้ายควายพ่อเมื่อวานนี่อยู่กลางทงพุ่นน่ะ นั่นอีนางนั่นมันสิใส่ผมนั่นแหละ
มันมันเป็นยัง
ตัวแม่นางเนี่ย
นี่เป็นยังเพราะว่าหังเห็น
<laughs> อันแม่นี่ลูกผู้ใดพ่อ นี่แม่นี่แม่จูงอยู่นี่
เพิ่นว่าเนาะ
ครับผมเพิ่นว่า
เพิ่นว่าเป็นลูกเงินลูกไทย
เพิ่นว่าเป็นลูกเงินอุทัยเนาะพ่อ ห้วย มันก็สิบ่แม่นความเพิ่นอยู่ติครับ
ตอนหมอสักเพิ่นมาผสมให้เพิ่นก็ว่าแม่นอยู่
โอ้
เพราะมันจ่อยๆ
เดี๋ยวนี้มันหยังอยู่ในท้องแล้วพ่อ
อันลูกมันเขาก็สิได้เดือนกว่า
โอ้นั่นน่ะ เนี่ย
กับลูก
ลูกผู้ใดนั่นน่ะ
เป็นลำโขงครับ
ลูกเพชรลำโขงมาพี่ ตัวผู้หรือตัวแม่พ่อ
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้โอ้ยบัก นั่นต้วนเอาไปแล้วพ่ออันนั้นมันหยังลูกอันนั้นลูกสาวใหญ่แล้วบ่นั่น
นี่ลูกครับเป็นลูกเป็นเป็นปีเป็นปี
เป็นลูกสาว
ขึ้นมาขึ้นมา
เป็นลูกสาวใหญ่แล้วเลยเนาะ
เป็นลูกสาวนี่ขึ้นมาเร็วมาเลย
โอ้ยไปใส่นอพ่อ
ว่าเพิ่นสิอยากอันไปนั่นสิดอก
ครับผม
เข้ามาเข้ามาเข้ามาเร็ว
เป็นลูกสาวใหญ่เพิ่นบ้านนี้ แล้วก็มีลูกไส้น้อยเนาะ
มีลูกชายน้อยครับ
บ้านนี้อันแม่นางตัวแง่งๆสองตัวนี่มันหยังบัดนี้
โอ้ไอ้โจนั่นสิลูกคนละแม่แน่แน่เอ้ยเฮ้ยบ่ออกบ่ออก
อ๋อครับผม
เข้ามา
พ่ออัน
ออกไปเข้ามาบ่ออก
บักเถือกน้อยลูกเพชรลำโขงเนาะพ่อเนาะ เออมีใบมีหลอดครบแต่ว่าไอ้ตัวตัวนี้ตัวนี้เป็นเอี้ยเพิ่นเนาะนี่
เลยครับติดแม่มา
ติดแม่มาลูกไผหูบ่พ่อ ท้องตีนโต
เพราะว่าออกจาก ถามไปถามผู้เจ้าของเก่าเพิ่น
ครับ
เพิ่นว่า เพิ่นว่า
อ๋อเพิ่นว่าเจ้าของเก่าเพิ่นว่าท้องตินโตแต่ว่าอันนี้คนละแม่ เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวตัวแม่คนละแม่ครับ
อันนี้แม่นหยังอีกเนี่ย
ตัวนี้ ตัวนี้กับแม่เพชรลำโขงคือกันครับ
เพชรลำโขง
นี่ครับคือคือตัวที่สามคือตัวสุดท้าย
อ๋อ เดี๋ยวพี่น้องเฮาเดี๋ยวไล่ท่ามไล่เด้อนี่แม่ใหญ่ลูกเงินอุทัย แล้วก็นี่ลูกสาวใหญ่เพิ่นเนี่ย นี่ลูกสาวใหญ่เพิ่นลูกท้องเต็นโตมากับแม่แล้วก็มามีลูกเพชรลำโขงอีนางน้อยนี่กับบักเถิกน้อยนั่นเพชรลำโขง
แต่ว่าที่นี่มาออกที่นี่
แต่ว่าอัน
เนี่ยจะ
ตัวใหญ่ๆนี่เอามาตั้งหากเนาะพ่อ มีนายห้อยมาจัดบ่ครับ
โอ้มาเรื่อยครับเพิ่นก็อยากรู้เพราะเพิ่น อยากกันคุ้นคน
ครับผม
ว่าเป็นยัง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยครับพี่น้องเดี๋ยวไล่ฟังเด้อนั่นคือลูกสาวใหญ่เพิ่นท้องตีนโต
ครับแล้วก็น้องมันนี่
แล้วก็ลูกตัวที่สองเพชรลำโขง
นี่ก็เพชร นี่ก็เพชรลำโขง
แล้วก็เพชรลำโขงเนี่ยบัก
อันนี้เขาก็เดือนกว่าเพราะมันยี่สิบเจ็ดท่านว่าไหม
อ๋อยี่สิบเจ็ดท่านว่าแต่ว่าแม่นี่มันลูกไผบัดนี่
ฝั่งแปรริ้วครับ
ลูกปังแปดเลี้ยวครับพี่น้องเฮา
มีใบมีหลอดหมอซักหมอซักผสม
อ๋อเนี่ย นี่ละพ่อมันสิใส่ผมอยู่ทงหน้ามื้อนั้น
บาดนี้น้องนี่กับ แม่น่ะทับไปแล้วครับ
โอ
เอาไป้แล้วบัดน้องก็เป็นเพชรลำโขงไงเป็นบ้าวหน่อย
ครับผม อ๋อครับ
เลย เพิ่นมักเพิ่น
โอ้ผมเห็นตัวจริงเลยเด้อพ่อเพชรลำโขงเนี่ยอยู่งานประกวด
ครับเพิ่นมักแล้วก็ให้เพิ่นตัวเพิ่นอยากได้นะ
พุทธมณฑลอีสานวางวันที่สิบแปดว่าคั่นละ
ที่
ครับ
ไงตัวเขาเพิ่นว่าแม่นบ่
เพิ่นให้เท่าใดล่ะพ่อเพิ่นนี่ล่าสุดนี่มาวนนี่ให้กันเท่าใดณพ่อสอนี่นี่ เนี่ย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 
คือบ่บ่บ่ทันว่าแหมครับคือคืออยากนี่อยากในตอนนั้นก็อยากหลายอยู่
โอ้บ่ทันว่า โอ้อยากในตอนนั้น
คืออยากอยากอันอยากอยากกันกันป่วยไป
อ๋อครับผมอยากกันป่วยแต่ว่าตอนนี้มันบ่บ่บ่จักสิว่าเนาะพ่อ
อยากคือว่า
ครับมันบ่สิว่ามัน
คือคือผมอยากเอาไว้เป็นแม่บอกแม่หยังไปที่แหม
ครับผมครับผมมันบอกหมดเดี๋ยวพ่ออยู่เนี่ย
ก็จังว่าผมคือผมบ่มีเวียงผมก็สิเลี้ยงเล่นไว้ที่แล้วมันสิถือมันสิถือกี่แพงหยังก็สร้างมันแล้ว
ครับผมครับผมเนี่ย มันเฮายังไปได้
ครับ
มีกำลัง
ครับ
แล้วก็เฮายังมีความสุขกับการตรงนี้
ครับ
กะนี่ล่ะพี่น้องเฮาเพิ่นเลี้ยงบอกเด้ มันบอกหมดอยู่เนี่ย <laughs> เนี่ยจักบักเถือกน้อยเอาตัวนี้ออกมาก็สิพอพันจักหน่อยสิได้ยินว่ามีพอพันใหญ่อยู่บรรทมลูกเพชรลำโขงตัวหนึ่งอยู่นี่ครับพี่น้องเฮากะนี่ละ ผมกะ มื้อนี้มันก็บ่ได้อยู่ไกลผมเด้พี่น้องก็อยู่ตำบลบรรทุมล่ะแต่ว่าอยู่คนละบ้านพ่อเราอยู่บรรทุมผมนี่อยู่บ้านม่วงแต่ว่าอยู่ตำบลเดียวกันก็มาพ้อควายงามก็เลี้ยงต่อไปเนาะพ่อเนาะ
เรื่องต่อไปครับ
มันยังดีอยู่เอาไว้ให้ลูกให้หลานเฮาเบิ่ง พ่อเชื่อบ่ว่าคนอายุห้าสิบกว่ามาเม่นในเพจผมว่าบ่ฮู้จักเลี้ยงควายก็มีเขาเจ้าบ่เคยเลี้ยง ไม่เจ้าบ่เคยเลี้ยงเป็นครูเป็นอาจารย์เจ้าบ่เคยเลี้ยงเขาเจ้าอยากเลี้ยงเขาเจ้ามาถามผม เนี่ยผู้บ่เคยเด้พ่อ
ผมมักไง
ครับผมเพราะนั่นกะ
ผมเคยเลี้ยงผมก็เลี้ยงไปที่แล้ว
ครับผมไงพี่ล่ะ
มันสิถือสิแพงก็สร้างเล่าแล้ว
ครับผม สมพ่อสิเอาสมพ่อสิได้มันทั้งสิเป็นไปเนาะพ่อเนาะ
<laughs> มันสิได้รถดอก
ครับผมมันทั้งสิได้ดอกอันนี้พ่อหยังก็ครับ
ครับ วลิตครับ
พ่อเลียดฟาร์มเฮาอยู่บ้านทุ่มตำบลบ้านทุ่มอำเภอเมืองขอนแก่น
เป็นคอกบ้านๆเฮานี่
ครับผมมานำหาเอาครับพี่น้องเฮาผมกะ
ผมมักผมก็เลี้ยงของผมไป
นำเสนอนี่คือเลี้ยงเพราะว่ามักเลี้ยงด้วยใจรักหรอกะ มันมีแต่แม่บอกๆครับพี่น้องเฮาอยู่เนี่ยเพราะว่าสิเป็นท้องตีนโตปังแปดริ้ว เพชรลำโขงหรือแม้แต่แม่เราเองเงินอุทัย
มื้อนี้ผมกำลังสิหาพอนี่ใส่เดี๋ยวจะมาก็เริ่มสิขึ้นก็สิหาพอดีๆ
สุดยอดเลย เริ่มสิขึ้นอีกแล้วเยาพ่อใดพ่อขึ้นว่า
เอาตัวที่มันดังๆดีๆนะกำลังถามหมอกัน
อ๋อครับเอาตัวมันดังๆครับครับครับ
มันก็เริ่มสิเป็นสัตว์แล้วนะเพราะมันเดือนกว่าแล้วเนี่ย นี่มันทียี่สิบเจ็ดธันวา
มันหลายแล้วเพชรลำโขงฉีกเนี่ย
เออมันสิฉีกออก
<laughs> มันหลายแล้วเพชรลำโขงฉีก
ผมก็ปรึกษาหมอเพิ่นนั่นล่ะ
ครับผม
ใช้แบบไหนนอเพิ่นก็สิบอกตัว
เออเพชรลำโขงสองแล้วแม่แล้วก็มีปังแปดเลี้ยวอีกตัวหนึ่งนี่พี่น้องเฮา
มีใบมีหลอด
เออ
ขึ้น
เพชรลำโขงกับลูกปังแปดริ้วคือกันนั่นเห็นบ่ครับ แล้วเพราะนั้นเอาฉีกได้จักหน่อยพ่อ
วันนี้ผมไป เออผมก็เลยคิดว่าผมจะหาสายเอ็นมาใส่
ครับผมครับผมมีฉีก
ที่ที่ผมเฮ็ดไว้เดี๋ยวนี้ผมหัวมันเป็นสายปังอยู่แล้วนะ
ครับผมครับผม
วันนี้ผมก็จะไปเอาสายที่มันบ่แม่นปังมาใส่บัดนี้
ครับผมเออนั่นแหละเห็นว่าพี่น้องเฮา
เออมันสิเป็นจังไดกะบ่บ่ฮู้
ครับผม
อืม
แล้วพ่อก็เป็นแฟนเพจลูกพ่อม
บ่ให้ติดตามตลอด
นั่นเห็นว่าพี่น้องเฮาหมู่บ้านก็มาลักไทยควายพ่อเราแล้วไก่พ่อเลี้ยงไว้ลูกให้หลานเฮาเบิ่งเนาะพ่อเนาะ
เป็นเบิ่ง
ให้มันงามๆสิบอกว่าผมสิแวะมาเล่นน้ำดูๆอยู่นะครับผมว่ามีควายงามเดี๋ยวมาติดตามเบิ่งบัก เพชรลำโขงหน่อยมันสิไปเองไดโตมันเนี่ยพอแต่ว่าเบิ่งทรงสิโตใหญ่อยู่พ่อเพราะว่าแม่มันใหญ่
ผมก็ว่าซั่นล่ะ
เนาะพ่อเนาะเอาเอาเอา
แต่เพิ่นมาเรียกเพิ่นมันว่ามันตัวน้อยๆ
ครับผมครับผม
อันนี้ลูกมันหีดนมซื่อๆปกตินี่ผู้ใดมาเห็นก็สะอ่อนเล่า
ครับผม ครับครับครับมันสุดยอดอีหลีพ่อ
เล่าเล่า
นี่ล่ะแม่บอก
เออเล่าว่าผู้ใดมาเห็นก็โอ้ย